เสด็จพ่ออย่าทรงกริ้วเลยเพคะ เสี่ยวเอ๋อรู้วิธีที่จะช่วยพระสนมหมิงแล้วล่ะ นี่เจ้าพูดจริงเหรอ มีปรมาจารย์ท่านหนึ่งเคยมอบยาถอนพิษให้กับข้าเป็นของขวัญวันเกิด แต่ว่ายาขวดนั้นเสด็จแม่เป็นคนดูแลรักษาเอาไว้ ใครก็ได้ ปล่อยตัวสนมหลิวไป และพาตัวนางไปที่ตำหนักฟางอี้เพื่อช่วยแก้พิษให้กับสนมหมิง ขอรับ นอกจากนี้ยังกักบริเวณฮองเฮาไว้ในวังอีกด้วยนะ ให้เธอได้ทบทวนตัวเอง <laughs> เยี่ยมไปเลย ในที่สุดเสด็จแม่ก็มีโอกาสได้พบเสด็จพ่อสักที ความคิดของผู้นั้นก็มีประโยชน์อยู่นะ คนคนนั้นเป็นใครกันนะ มิน่าล่ะ กู้เสี่ยวถึงได้ทำตัวแบบนี้ ที่แท้ยายโง่นั่นก็หาคนมาช่วยนี่เอง องค์หญิงสาม ดูทางนู้นสิ เอ๊ะ องครักษ์ลับด้านนอกบ้านของเรามีจำนวนมาก เหมือนว่าจะปกป้องกันอะไรบางอย่างเป็นของสำคัญในห้องนะ พวกเราเข้าไปดูข้างในกันเถอะ แต่ว่า เอ๊ะ เสียงใครน่ะ นั่นใคร ตามมันไป เร็วเข้า รีบตามไป อืมเอ๊ะ นี่ นี่มัน เรื่องอะไรกันน่ะ เอ๊ะ อะน้องเจน เป็นอะไรไป อะ คือ องค์หญิงสาม คนที่อยู่ข้างในนั้น อ๋อ ถูกพวกเธอจับได้แล้วล่ะ เขาคืออาจารย์ลี่ชีเนี่ย ทำไมเขาถึงได้กลายเป็นแบบนี้ไปได้ ก็ตอนที่อาจารย์เขาไม่ได้ยินหรือเห็นอะไรทั้งนั้น ที่นี่ไม่สะดวกที่จะอยู่นาน ข้าจะออกไปอธิบายให้พวกเขาฟังเอง ท่านพี่รัชทายาท เหตุใดอาจารย์ลี่ชีถึงได้มาอยู่ในวังได้ล่ะ ก็ข้าบอกไปแล้วไงว่าต้องเก็บเป็นความลับนะ ข้าเป็นคนไปรับเขากลับมาจากเมืองปู้เย่เองแหละ พวกท่านก็เห็นแล้วนะว่าตอนนี้อาจารย์ป่วยหนัก ทั้งหูหนวกและตาบอด ข้าจะอยู่เฉยไม่ได้ เมื่อกี้ก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรกับตาหรือว่าเขาจงใจแกล้งทำกันแน่นะ เออนี่ เสด็จพี่รัชทายาทดอกไม้นั่นมันคือดอกอะไรกันเหรอ ที่แท้เมื่อกี้พวกเจ้าก็เห็นแล้ว ในตำราโบราณกล่าวว่าพิษประหลาดบนร่างกายของอาจารย์ สามารถใช้ดอกไม้แห้งเพื่อรักษาได้ ข้าจึงลองดูนะ เพื่อลดพิษของดอกบานอาย ข้าวิจัยอยู่ในห้องสามวันสามคืน ในที่สุดก็รู้ โอสถอันปลอดภัยของการอาบน้ำ ช่วงนี้องค์รัชทายาทไม่ออกไปข้างนอกเหรอ แล้วดอกไม้พันใบในบัวนั่นมันยังไงกันแน่ อ๋อ ถังเหมาอะไร ข้าเชื่อว่าเสด็จพี่พูดเป็นความจริง เรื่องมันเป็นแบบนี้ ท่านพี่รัชทายาท อืม คือว่า น้องเหยียนเอ๋อ เจ้าวางใจเถอะ ในเมื่อเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับบุปผาเซียนเหยียน ข้าเองจะช่วยสืบหาความจริงให้แน่ชัด อืม ขอบใจมาก วันต่อมาศาลเจ้า <laughs> ดีจังเลยนะ ท่านแม่ตื่นแล้วล่ะ ท่านพ่อท่านแม่ไม่เป็นอะไร เจ้ามานี่ได้ยังไงล่ะ ขอบคุณสวรรค์ขอบคุณโลก ฝ่าบาทดูนี่สิเพคะ ในที่สุดน้องสาวก็ฟื้นขึ้นมาแล้ว นั่นสินะ สนมหลิวเป็นคนช่วยเจ้าเอาไว้แท้ๆ <laughs> ท่านน้อง ฮ่องเต้เรื่องเมื่อก่อนเป็นความผิดของหม่อมฉันเองเพคะ หม่อมฉันต้องขอโทษด้วย รู้สึกผิดก็ดีแล้วนะ ครั้งนี้ถือว่าเจ้าได้รับการตอบแทนที่แก้พิษให้ ต่อไปก็ยกเลิกการกักบริเวณก็แล้วกัน ได้ อะ ดูเหมือนว่าน้องสะใภ้จะยังเกลียดหม่อมฉันอยู่ หากน้องสะใภ้ไม่ยกโทษให้กับข้าแล้ว ข้ากับลูกสาวจะไม่ลุกขึ้นเป็นอันขาด <laughs> ครั้งนี้ฉันเคยเห็นที่คณะละครเพลงนะ เรียกว่ากลยุทธ์ทุบกาย เจ้า ก็แค่การแสดงเป็นธรรมดาเลยเล่นไปหน่อย น้อย นี่เจ้ากล้าว่าข้าอย่างนั้นล่ะ ช่างเถอะ พวกเจ้าออกไปก่อน ข้าจะอยู่เป็นเพื่อนสนมหมิงเฟยที่นี่เอง เอ๊ะ เพคะ ไปกันเถอะ พวกเราไปสนามฝึกหัดกัน ข้าไปด้วย ช่วงนี้พี่ใหญ่ชอบหลบหน้าข้า ข้าสงสัยนะว่าวิญญาณของเขาจะถูกสุนัขจิ้งจอกป่าตัวไหนล่อลวงไป ข้าจะไปดูด้วยตัวเอง พี่ใหญ่ ไม่มีสาวงามคนไหนซ่อนอยู่ในห้องทิศตะวันตกของลานฝึกวรยุทธ์แน่นอน อะไรนะ ฮึม ถ้าหากต้องให้พี่รองมาช่วย ก็จะทำให้ลี่ชีเผยพิรุธออกมาต่อหน้าองค์รัชทายาทได้ องค์หญิงสาม ท่านมีความคิดอะไรอยู่เหรอ อ๋อ อาจารย์ เยี่ยม พี่ใหญ่ ท่านมีผู้ชายแอบแฝงอยู่จริงๆด้วย ท่านอาจารย์ ตาของท่าน ทำไมถึงได้เป็นท่านอาจารย์ล่ะ นี่ตาของท่านไม่เป็นอะไรแล้วเหรอ <laughs> ต้องขอบคุณองค์รัชทายาทที่คอยดูแลข้ามาตลอดหลายวัน เดิมทีข้าเตรียมที่จะบอกเจ้าวันนี้ เมื่อกี้ที่หน้าประตูก็ได้ยินพี่รัชทายาทบอกว่าซือฟุตาหายเป็นปกติดีแล้ว ขอแสดงความยินดีกับอาจารย์ที่ได้รับแสงสว่างอีกครั้งนะเพคะ น้องเหยียนเอ๋อ พี่ชายของข้าใช้พิษร้ายแรงมาก ตอนนี้ดวงตาของท่านอาจารย์สดใสยิ่งกว่าตอนที่ยังตาบอดซะอีก <laughs> นั่นสินะ ขอโทษขอรับท่านอาจารย์ ข้าคิดว่าในห้องของท่านพี่ที่มีเสียงดังนั้น ข้าเองก็ใจร้อนไปชั่วครู่หนึ่ง ยังดีที่ท่านหลบได้ทัน ไม่เป็นไร เจ้าก็เป็นอูซินเช่นกัน ข้าลดพิษของดอกบานน้อยลงครึ่งหนึ่ง ตามหลักการต้องใช้เวลาอย่างน้อยครึ่งเดือน ถึงจะกลับมาเป็นปกติ นอกเสียจากว่าท่านอาจารย์ไม่ได้ตาบอดตั้งแต่แรก ไม่สิ ท่านอาจารย์ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องโกหกข้าแบบนั้น แต่ถ้าท่านอาจารย์หูหนวกตาบอดจริงๆ เขาหลบดาบเล่มนั้นได้อย่างไรกันนะ ไม่งั้นพรุ่งนี้ให้หมอหลวงมาตรวจชีพจรของอาจารย์ดีกว่า ในที่สุดเสด็จพี่รัชทายาทก็สังเกตเห็นความผิดปกติของลี่ชี อะ ท่านพี่รัชทายาท ซือฝูเพิ่งจะหายตาดี พวกเราปล่อยให้เขาพักผ่อนก่อนเถอะ นอกจากนี้สามารถส่งคนไปดูแลเขาได้อีก เผื่อเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับซือฝูน่ะ อืม น้องเจน พูดถูกแล้ว งั้นซือฝูพักผ่อนก่อนนะ องค์หญิงสามเป็นคนที่ฉลาดและรอบคอบอย่างที่องค์รัชทายาทพูดจริงๆ อ่ะ พี่ชายชมข้าเกินไปแล้ว อ๋อ จริงสิท่านพี่ เรื่องคราวก่อนสืบได้เป็นอย่างไรบ้างล่ะ อ๋อ น้องเย็นเอ๋อ มาพอดี ข้ากำลังจะให้เจ้ารู้เรื่องนี้พอดีเลย อาจารย์ ข้ากับน้องเหยียนเอ๋อมีธุระที่จะต้องจัดการ ต้องขอตัวก่อนนะครับ อืม ไปเถอะ นำตัวเข้ามา ขอรับ เอ๊ะ ข้าตามหาสาวใช้ที่เคยติดต่อกับดอกไม้สายน้ำมาทั้งหมด แต่ไม่มีใครยอมรับว่าตัวเองเคยไปที่สระบัวและไม่รู้จักขันทีที่นั่น อ้าหาไม่ได้ไปคะ องค์รัชทายาทหม่อมฉันถูกใส่ร้ายไปคะ ท่านพี่รัชทายาท ท่านอ่อนโยนเกินไป การที่จะให้พวกเขาพูดความจริงไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ข้าพาสมบัติมาด้วยพอดีเลยล่ะ หลักฐานนี้อาจจะช่วยท่านได้ ที่บ้านข้ามียาสูตรลับของบรรพบุรุษอยู่ขวดหนึ่ง พวกเจ้าลองกินซะ ถ้าเกิดมีคนโกหก มันจะทำให้เกิดเลือดไหลออกทั้งเจ็ด เออเออ ยานั้น